ต่อไปให้เขียนสับ set ของ จงหาสับ set ของ set ต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง set ของ set ว่าง นี่คือมีสมาชิกนะคะไม่ใช่ set ว่างนะคะถ้า set ที่มีสมาชิกหนึ่งตัว ก็จะมีสับ set ได้สองกำลังหนึ่งคือหนึ่งสับ set สองกำลังหนึ่งขอโทษคือสองกำลังหนึ่งก็คือสองนะเพราะนั้นสับ set คืออะไรคะ สับ set ก็คือ ตัวเองนะคะแล้วก็ set ว่าง มีสองตัวนะคะทีนี้ข้อสองถ้าเป็นสับ set อย่างนี้ อย่างนี้จำนวนสับ set ก็คือ สองกำลังศูนย์ สองกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งก็คือมีหนึ่งสับ set เท่านั้นสับ set ก็คือ ตัวเอง set ว่าง ถ้า set อย่างนี้บ้าง สมาชิกก็จะมีสมาชิกหนึ่งตัวเหมือนกันเพราะนั้นสับ set ก็ต้องมีสองสับ set สองสับ set ก็คือสับ set ก็คืออะไรคะ ก็คือ นี่คือสมาชิกฉะนั้นนะต้องเอาสมาชิกมาใส่ set ก็คือตัวเองและ set ว่างถ้ามีแค่สองสับ set ก็คือตัวเองและ set ว่าง ก็นักเรียนก็ น่าที่จะต้องไปลองเขียนสับ set นะคะเครื่องหมายบางครั้งอาจจะมี set ซ้อน set อยู่หลาย set นะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะชินกับเครื่องหมายของสับ set แล้วนะคะเครื่องหมายสับ set ทีนี้ลองมาดูลองตอบคำถามของครูที่ว่า set ต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นสับ set ของกันหรือไม่ N เป็นสับ set ของ I ถูกนะคะเพราะว่า N นี่ก็คือจำนวนนับเริ่มตั้งแต่เลข หนึ่ง สอง สาม ก็จะต้องเป็นสับ set ของ I I ก็คือเลขที่เป็นเลขจำนวนเต็มก็ศูนย์บวกลบหนึ่งบวกลบสองบวกลบสาม เพราะฉะนั้น เลขจำนวนนี้ก็จะเป็นสับ set ถูกคลุมด้วยตัวหลังนี้หมดเลยเครื่องหมายสับ set นี่ก็ใช้เครื่องหมายน้อยกว่าแต่มนๆนะเครื่องหมายน้อยกว่ามันจะใช้เครื่องหมายแบบนี้ใช่ไหมน้อยกว่า ถ้าเครื่องหมายสับ set จะใช้เครื่องหมายแบบนี้ มันจะทำให้เราเชื่อมโยงกันแล้วก็จะจำได้ง่ายขึ้นว่าสับ set เนี่ยมันคล้ายๆนะแต่เราจะใช้แหลมอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องใช้มนๆสับ set แต่ว่า จำนวน จำนวนคู่ set ของ ศูนย์บวกลบสองบวกลบสี่ จะไม่เป็นสับ set ของ set ของ R บวก เพราะจำนวนบวกเนี่ยนะก็จะอยู่ จำนวนบวกนี่จะเป็นจำนวนที่เราไม่สามารถแจกแจงสมาชิกได้แต่เรารู้เป็นเลขบวกแต่ว่าเลขตัวนี้จะถูกคุมด้วย R บวกไม่มิดเพราะว่าอย่างน้อยเลขศูนย์นี่ก็ไม่อยู่ใน R บวกสมาชิกทุกตัวต้องอยู่ใน R บวก ถึงจะเป็นสับ set ได้แล้วลบสองลบสี่นี่ก็ไม่อยู่ใน R บวก แต่ว่าจำนวนทุกจำนวนนะที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะคะในใน ในตอนที่เราเรียนอยู่เนี่ยจะเป็นสับ set ของจำนวนจริงทั้งสิ้นอย่างเช่น I ก็เป็นสับ set ของ R I บวกจำนวนจริงบวกก็จะเป็นสับ set ของ R จำนวนคู่ even คู่ก็จะเป็นสับ set ของ R แต่ระวังนะ R บวก อาจจะไม่ทุกคนอาจจะไม่เป็นสับ set ของ R บวก หลังจากที่เราเรียน เรื่องของสับ set มาแล้ว นักเรียนก็ลองมาพิจารณาถึง คุณสมบัติของสับ set ในกรณีที่ A B C เป็น set ใดๆเราก็ได้ผ่านสับ set มามากแล้วนะคะ ลองดูสิคะ สมบัติที่หนึ่งก็คือ set ว่าง เป็นสับ set ของทุกๆ set ทุกครั้งที่เราเขียนสับ